ร้องไห้ด้วยกันมา พาณิภัคเผยไม่อยากให้โฟกัสเรื่องคบจูเนียร์ก่อนได้เหรียญทองโอลิมปิก สิ้นสุดทางเพื่อน เทนนิสพาณิภัคเปิดใจเรื่องคบกับจูเนียร์รำณรงค์แต่ยังไม่บอกใครก่อนคว้าเหรียญทองโอลิมปิกตามฝัน วันที่ 13 สิงหาคม 2567 เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก 2024 ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในพิธีต้อนรับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยหลังเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา นักเทควันโดเบอร์หนึ่งของโลกรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยคนแรกที่ได้เหรียญโอลิมปิก 3 สมัยติดต่อกันและเป็นเหรียญทอง2สมัยซ้อนเริ่มจากเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2016 ที่บราซิลก่อนคว้าแชมป์โอลิมปิก 2020 ที่ญี่ปุ่นและปิดฉากการรับใช้ทีมชาติด้วยการป้องกันแชมป์โอลิมปิก 2024 ที่ฝรั่งเศสหลังคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ได้สำเร็จเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจก็เปิดตัวคบหากับจูเนียร์รำณรงค์เสวกวิหารีเพื่อนซีนักเทควันโดทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการโดยจอมเตะหนุ่มได้นำช่อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยก่อนที่ทั้งคู่จะโพสต์โซเชียลมีเดียยืนยันสถานะด้านเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเผยถึงเบื้องหลังที่มีจูเนียร์รำณรงค์เสวกวิหารีเป็นคนรู้ใจว่าสำหรับหนูกับเนียก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเป็นระยะเวลานานมากๆค่ะปีนี้เป็นปีที่ 9 แล้วค่ะสำหรับความสัมพันธ์ในตอนแรกเราก็ไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสหรือว่ามารับรู้เรื่องของเราค่ะเพราะว่าเราสองคนก็มีความฝันในการทำหน้าที่เป็นนักกีฬาทีมชาติกันทั้งคู่มีความฝันอยากไปโอลิมปิกด้วยกันอยากคว้าเหรียญทองโอลิมปิกด้วยกันค่ะก็อยากเต็มที่ทุ่มเทไปกับมันค่ะก็เลยไม่อยากบอกใครค่ะแล้วตอนนี้บอกได้หรือยังค่ะตอนนี้คือมันเหมือนปลดล็อกไปแล้วมันทำสำเร็จแล้วและทุกอย่างมันก็ออกมาสมบูรณ์แล้วหนูก็ทำมันออกมาสำเร็จแล้วก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกเส้นทางที่ผ่านมาก็มีจูเนียร์คอยเคียงข้างค่ะเขาก็โดนหนูเตะทุกวันแล้วก็เตะกันทุกวันค่ะกว่าจะมีวันนี้ก็เหนื่อยด้วยกันมาร้องไห้ด้วยกันมาค่ะเรียกแฟนได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพ่อว่าค่ะหัวเราะ